แอปพลิเคชันทางรัฐ ล่าสุด มือถือ หนึ่ง เครื่องลงทะเบียนรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทได้เครื่องละกี่คน ดูเลยคุณได้รู้และเข้าใจ ล่าสุดมีคำถามจากเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านสอบถามกันมาเยอะว่ามือถือ หนึ่ง เครื่องเนี่ยจะลงทะเบียนแอปพลิเคชันทางรัฐได้กี่คน ไม่ว่าจะทำการสมัครยืนยันตัวตน สแกนใบหน้า สแกนบัตรประชาชน ตั้งรหัสพิน ตั้งรหัสผ่าน มันทำได้ครั้งละกี่คนนะครับ อันนี้เนี่ย มันจะมี ต้องพูดจากหลากหลายมุมมองนะครับ ผมจะเริ่มจาก มุมมองของแอปพลิเคชันก่อน คือทุกๆแอปพลิเคชัน ที่อยู่บนโลกใบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอป Facebook แอป ไลน์ แอปอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทุกๆแอป นะ บางแอปก็สามารถใช้ได้หลาย เครื่องหลายรหัสนะครับ ในอันเดียว เช่นแอป Facebook อย่างเงี้ย สามารถใช้ได้หลายรหัสในทุกคนสามารถมีหลายเฟซในแอปเดียวได้ ก็คือสามารถเปลี่ยนเฟซ เปลี่ยนรหัส เปลี่ยนอะไรต่างๆ เข้าไปตรงนั้นได้ แต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีบางแอปพลิเคชันที่ไม่สามารถเปลี่ยนรหัสอย่างนั้นได้ครับ ในกรณีเนี่ยอย่างเช่นยกตัวอย่างก็คือแอป ไลน์ แอป ไลน์ นี้มือถือหนึ่งเครื่องเนี่ยคุณสามารถมี ไลน์ ได้หนึ่ง ไลน์ ยกเว้นแต่ว่าคุณมันจะมีมันจะมีเทคนิคอยู่ แต่ตรงนั้นเนี่ยค่อยว่ากันเทคนิคเทคนิคเพิ่มเติมมันต้องโหลดแอปอื่นเพิ่มเพื่อให้ใช้แต่มันก็จะไม่เสถียรเวลาใช้ก็จะมีปัญหาได้นะครับ คือโดยสรุปเลยก็คือแอปอย่างแอป ไลน์ เนี่ยมันก็มี ใช้ได้หนึ่งเครื่องต่อ หนึ่งคนนะครับ ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นแอปเป๋าตังเนี่ยก็ ที่ผ่านมามันก็มีหนึ่งเครื่องหนึ่งคนนะครับ แต่ตรงนี้มันมีเงื่อนไขตรงที่ ถ้าสมมุติว่าคุณออกจากระบบรหัส ไลน์ เก่า หรือออกจากระบบของแอปเป๋าตังเก่า แล้วมาเข้าอันใหม่ มันก็สามารถทำได้นะครับ ทีนี้เนี่ยรูปแบบของแอปพลิเคชันทางรัฐจากที่ผมได้ลองเล่นดู รูปแบบจะเป็นการเข้าสู่ระบบ และก็เมื่อคุณออกจากระบบแล้วเนี่ยโดยการลบแอป แล้วก็ติดตั้งแอปใหม่ขึ้นมา มันก็จะเป็นการเข้าสู่ระบบใหม่ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ หมายความว่ามือถือหนึ่งเครื่องเนี่ย สามารถ มี แอปทางรัฐเนี่ย ก็คือลงทะเบียนรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทได้หลายคนสามารถทำได้ แต่มันจะยุ่งยาก ยุ่งยากตรงไหน ยุ่งยากตรงที่ทุกครั้งที่คุณเข้ามาในแอปทางรัฐเนี่ย มันต้องทำการเข้าสู่ระบบ เผลอๆต้องทำการยืนยันตัวตนใหม่อีกครั้ง นะครับ แต่โดยหลักแล้วเนี่ยคุณต้องเข้าสู่ระบบ โดยสิ่งที่คุณจะต้องมีในการเข้าสู่ระบบต่างๆ ก็คือชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านนะครับ อ่า ก็ชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านที่คุณต้องมี พอคุณมีชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านแล้ว ตรงนี้เนี่ยคุณก็สามารถเข้าแอปพลิเคชันทางรัฐ ได้นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เพราะว่า มัน แต่อย่างธนาคารอย่างเงี้ยมันก็มันต้องยืนยันตนหลายชั้นนะครับมันก็ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ ทีนี้เนี่ยมันตอบมันจะตอบได้หลายอย่างนะถ้าตอบในมุมมองของแอปพลิเคชันเนี่ย ในแอปพลิเคชันทางรัฐที่ผมดูระบบเนี่ยมันสามารถใช้ เครื่องหนึ่งใช้ได้หลายคนได้นะครับสามารถใช้กี่คนก็ได้สองคนสามคนสี่คนได้แต่มันจะมีปัญหาที่คุณต้องมาเข้าสู่ระบบยืนยันตัวตนใหม่แล้วก็มา คือมันต้องเข้าสู่ระบบใหม่ครับซึ่งการเข้าสู่ระบบตรงนี้มันจะต้องใช้รหัสผ่าน นะต้องจำรหัสผ่านให้ได้แล้วคุณต้องจำของสองรหัสให้ได้มันจะคล้ายๆกับหลักการถ้าเป็น Facebook อย่างเงี้ยก็ได้แต่ทีนี้เนี่ยไอแอปทางรัฐเนี่ยอันนี้มันจะมีผลทางด้านการเงินอะไรพวกนี้ด้วย ครับเพราะว่ามันจะเป็นเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น ใช่ไหมครับ ก็พอคุณได้เงิน หนึ่งหมื่น มาแล้วก็ถ้าเกิดคุณอยากจะใช้หลาย หลายคนต่อหนึ่งเครื่องจริงๆก็แนะนำว่าให้เสร็จเป็นคนๆไปเช่นสมมติคุณลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับก็แนะนำให้ลองผมใช้คำว่าลองนะผมไม่การันตีว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ให้คุณลอง เข้าสู่ระบบแล้วก็รหัสผ่านเนี่ย ด้วยบัญชีอื่นนะครับวิธีการเข้าสู่ระบบตรงนี้เนี่ยผมมีเคยจัดทำเอาไว้แล้วสามารถไปดูได้หลังวิดีโอนี้ผมจะใส่ วิธีการเข้าสู่ระบบอธิบายอธิบายวิธีการเข้าสู่ระบบให้คุณผมอธิบายไว้ในคลิปนั้นอย่างละเอียดนะก็ไปดูได้หลังวิดีโอนี้มันจะเข้าสู่ระบบเข้าสู่ระบบตามวิธีนั้นนะครับ ก็โดยครั้งแรกเนี่ยให้คุณ เข้าสู่ระบบด้วย ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน อันที่หนึ่ง นะครับให้เข้าด้วยชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านอันที่หนึ่ง นะส่วน ครั้งที่สองนะพอคุณเข้าไปเสร็จแล้วลงทะเบียนเสร็จครั้งที่หนึ่งนะลงทะเบียนกดยืนยันอะไรรับสิทธิ์อะไรแล้วเนี่ย แล้วก็พอได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทเข้ามาแล้วก็ให้เปิดเครื่องที่สอง ออกคือลบแอปทางรัฐออกแล้วโหลดมาใหม่แล้วก็เข้าสู่ระบบในรหัสที่สองของคนที่สองแทนแล้วก็เข้าไปทำการ อะไรยืนยันตนอะไรให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดสมัครนะครับ แล้วเวลาใช้สิทธิ์มันก็จะสามารถใช้สิทธิ์ทีละเครื่องได้ก็คือเครื่องหนึ่งใช้ครั้งหนึ่งเครื่องสองใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยมันตอบได้หลายอย่างสำหรับคำถามนี้นะครับว่ามือถืออ่าเดี๋ยวผมตอบแล้วคำถามมือถือหนึ่งเครื่องลงทะเบียนรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทได้เครื่องละกี่คน มันจะเป็นทั้งสองกรณีนะครับหนึ่งคนก็ได้หรือว่ามากหรือว่าสองคนขึ้นไปก็ได้ นะครับมันได้ทั้งสองกรณีเลย นะเพราะว่า ถ้าอย่างที่ผมบอกอ่ะคือ มันสามารถใช้ได้ โดยกระบวนการต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแอปอะไรต่างๆในโลกใบนี้มันสามารถทำได้อย่าง True Wallet อย่างเงี้ยมันก็สามารถใช้สองคนในหนึ่งเครื่องได้แต่มันก็ไม่มีคนไม่มีนิยมใช้กันเพราะว่ามันมีความเสี่ยงในเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับนั้นเนี่ยเพราะว่าข้อมูลส่วนบุคคลมันอาจจะเล็ดลอดออกไปให้กับคนที่สมมติคุณให้กับเพื่อนอีกคนนึงอ่ะแล้วข้อมูลของคุณน่ะมันอาจจะโดนเพื่อนของคุณเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนในครอบครัวผมก็ถ้าเกิดว่ามือถือของคุณเนี่ยมันมีจำกัดจริงๆแล้วไม่อยากจะไปซื้อมือถือเครื่องใหม่ผมว่าอันนี้ก็เป็นช่องทางที่ดี ที่คุณจะสามารถใช้ แอปพลิเคชันทางรัฐกับหลายคนได้เพราะว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเขาข้อดีของเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่ได้มาเนี่ยเขาไม่จำกัดว่าต้องใช้หมดภายในกี่วันนะครับ ซึ่งและก็ไม่จำกัดการใช้งานแต่ละวันด้วย นะ คือไอ้กำหนดไอ้กำหนดใช้ภายในกี่วันเขากำหนดแต่ว่าไอ้ไม่กำหนดจำนวนที่ใช้สูงสุดต่อวันนะครับใช้คำนี้ดีกว่า ไอ้กำหนดวันที่ใช้เขามีกำหนดอยู่แล้วว่าใช้ภายในอย่างที่ข้อมูลล่าสุดคือภายในหกเดือนแต่ไอ้อย่างที่ กำหนดว่าวันหนึ่งไม่ไม่ควรใช้เกิน หนึ่งหมื่น บาทอันนี้เขาไม่ได้กำหนดเพดานเหมือนโครงการคนละครึ่งที่ห้ามเกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ไม่มีเพดานดังนั้นเนี่ย สมมุติว่าคุณมีเป้าหมายแล้วว่าคุณได้เงิน ทางรัฐมาจะไปซื้ออะไรคุณก็เอา คุณก็เอาคนที่หนึ่งอ่ะตรงนี้สมมุติว่ามันมี หนึ่ง สองนะครับสามคนนะ พออย่างพอเป็นเริ่มต้นปุ๊บเนี่ยคุณได้เงินมาแล้วคุณก็เอาเงินคนที่หนึ่ง ไป ใช้ก่อนนะ อันนี้คือหมายถึงคนในครอบครัวเดียวกันนะ ก็เอาเงินคนที่หนึ่งไปใช้ก่อน แล้วจากนั้นก็ลบแอปทางรัฐออกแล้วก็ดาวน์โหลดแอปมาใหม่แล้วก็เอาคนที่สองไปใช้ต่อ นะครับ พอใช้หมดแล้วเงินหมดแล้วก็ลบแอปออกแล้วก็เอาคนที่สามมาใช้ต่อ แล้วก็ใช้เงินให้หมดนะครับก็ประมาณเนี้ย อันนี้คือผมบอกว่า เป็นหลักการที่มันสามารถทำได้นะแต่ในความเป็นจริงแล้วคุณต้องลองทดสอบดูต้องลองทำดูคือโดยการเข้าสู่ระบบวิธีการเข้าสู่ระบบเนี่ยหลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่เอาไว้ให้นะครับคุณก็ไปเข้าสู่ระบบ ตามนั้นนะครับพอเข้าสู่ระบบปุ๊บอันที่หนึ่งเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บ กดลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะคุณต้องลงทะเบียนทุกรหัสนะครับแล้วข้อสำคัญคือคุณต้องจดเอาไว้ว่า อันที่หนึ่งเนี่ย เป็นชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านคืออะไร นะครับเพราะว่า ชื่อผู้ใช้ รหัสผ่าน นะครับเนี่ยทุกอันต้องมีชื่อผู้ใช้รหัสผ่านถ้าคุณรู้ คุณก็สามารถเข้าได้มันเหมือนกับชื่อผู้ใช้รหัสผ่านเปรียบเสมือนกุญแจบ้านนะครับ กุญแจบ้านของคุณเนี่ยถ้าคุณจำได้ว่ากุญแจบ้านคุณอยู่ไหนจำรหัสได้คุณก็สามารถเปิดเข้าไปบ้าน ของวันนั้นได้อ่ะอันนี้บ้านของ รหัสคนที่หนึ่งบ้านของรหัสคนที่สองคุณจำได้คุณก็เข้าได้บ้านรหัสคนที่สามคุณจำได้คุณก็เข้าได้ครับอันนี้คืออธิบายแบบละเอียดมากคือแบบนี้นะมันมีความเป็นไปได้ว่าสามารถใช้ได้ ทีนี้เนี่ย หลายคนอาจจะสอบถามแล้วมีปัญหาอะไรต่างๆอีกหรือเปล่าครับมันไม่มีแล้วนะครับปัญหามันก็มีเพียงเท่านี้ว่าข้อมูลคุณอาจจะเล็ดลอดออกไปได้ นะครับ ก็แต่ทีนี้เนี่ยมันมีกรณีนึงถ้าเกิดว่าทางภาครัฐเนี่ย เขาได้ผูกบัญชีของคุณไว้อัตโนมัติแล้วนะเหมือนแอปธนาคารอย่างเงี้ยอย่างเนี้ยมันก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับคุณต้องไปทำการ ล้างเครื่องอะไรมันยุ่งยากอันนั้นก็อย่าทำนะครับแต่ให้ทำแบบที่ผมบอกอ่ะถ้าคุณทำได้ในขั้นตอนที่ผมบอกคือเข้าสู่ระบบดูแล้วออกดูแล้วเข้าสู่ระบบอันใหม่แล้วมันเข้าได้ ก็คือได้แค่นั้นเองถ้าเข้าสู่ระบบแล้วมันไม่ได้ก็คือไม่ได้โอเคนะครับนี่คือแบบตอบแบบชัดเจนมากๆถ้าคุณฟังแล้วยังสงสัยในส่วนไหนที่ผมอธิบายนะ ก็พิมพ์มาสอบถามผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้ หรือว่ากดชื่อคลิปนี้แอดไลน์มาพูดคุยสอบถามหรือส่งภาพอะไรที่คุณกำลังทำอยู่และลองอยู่เนี่ยมาให้ผมได้นะ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องนี้เพิ่มเติมว่าวิธีการทำยังไงแบบที่ผมบอกทดลองเนี่ยก็ลองพิมพ์มาสอบถามกันได้ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณท่านที่ตามรับชม